พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่ 22 ข้อที่ 14 ถึง 15 บันทึกว่า ท่านจึงกล่าวว่า พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงเลือกท่านไว้ ประสงค์จะให้ท่านรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ท่านเห็นพระองค์ผู้ชอบธรรม และให้ได้ยินพระสุรเสียงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เพราะว่าท่านจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์ ให้คนทั้งปวงทราบถึงเหตุการณ์ ซึ่งท่านเห็นและได้ยินนั้น ข้อคิดจากพระวจนะ การทรงเลือกของพระเจ้า 1. เพื่อให้เรารู้น้ำพระทัยของพระองค์ 2. เพื่อให้เราชอบธรรมอย่างพระองค์ 3. เพื่อให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ได้พูด ได้คุย ได้ฟัง ได้ยินพระองค์ 4. เพื่อให้เราเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ บอกให้โลกรู้ถึงสิ่งที่เราได้รับรู้จากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ